จังหวัดราชบุรี โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรีนะคะได้จัดงานวันสาธิตการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อชาวนาค่ะ ทั้งนี้เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวดีให้แก่เกษตรกร ที่ศูนย์ส่งเสริมและผลิตภัณฑ์ ข้าวชุมชนตำบลเจดีหักหมู่ที่ 6 บ้านรางไม้แดงตำบลเจดีหักอำเภอเมืองราชบุรีนายสุเทพโกมลภมรผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันสาธิต การผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อชาวนา พร้อมด้วยนายณรงค์พลละเอียด รองผู้ว่าราชการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการ รวมถึงเกษตรกรจากอำเภอต่างๆ เข้าร่วมงานกว่า 300 คน โดยนายรังสรรค์กองเงินเกษตรจังหวัดราชบุรี กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานว่า งานวันสาธิตการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อชาวนา เป็นโครงการพัฒนาระบบการผลิตข้าวคุณภาพดี เพื่อการบริโภคและส่งออก ปี 2554 ตามแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างหนึ่งเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวดี ให้แก่เกษตรกร การถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าวที่ถูกต้องและเหมาะสม และสาธิตการใช้สารชีวพันธุ์ ทดแทนสารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย เช่น สาธิตการเพาะกล้า โดยเครื่องโรยเมล็ดพันธุ์ข้าว สาธิตการปลูกข้าวโดยใช้รถดำนา สาธิตการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน สาธิตการเพาะกล้า สาธิตการทำนาโดยวิธีโยนกล้า สาธิตการขยายเชื้อไตรโคเดอร์มา และเชื้อ BT สาธิตการใช้สาหร่ายสีน้ำเงินแกมเขียว นิทรรศการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว นิทรรศการผลิตข้าว ตามระบบมาตรฐาน GAP และนิทรรศการการลดต้นทุนการผลิต
สุภชัยสุขานิชรองภาค หัวหน้าส่วนราชการ ตำบลเจดีย์ ท่านสุภชัย ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ท่านเกษตรจังหวัดได้กล่าวรายงานไปแล้วนะครับก็ทำให้ได้ รับข้าวประมาณ 320,000 ไร่ ซึ่งข้าว2 ไร่
ข้าวหม้อขึ้นมาแล้วนะครับ